ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ วันนี้ผมมาเที่ยวนะฮะมาเที่ยววัดนะครับ วัดภูดานไหนะครับ เป็นสำนักปฏิบัติธรรมนะฮะ ก็มาจุดแรกนะครับ จอดรถ เดินขึ้นมาสัก 30 เมตร ก็เจอกับ พระพุทธรูปนะครับ พุทธรูปปางนอนนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็น เหมือนร่องน้ำลอด ช่องหินไปนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ น้อยใหญ่ นะครับ วางอยู่ บนถ้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนจะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ทางขึ้นก็ประมาณนี้นะครับ เป็นบันไดเป็นทางเดินขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูป องค์เก่าตรงนี้ก็จะมีนะฮะ ใกล้ทางขึ้น เป็นหินแกะสลักนะครับ หินก้อนใหญ่ก้อนนี้เลยนะครับ แกะสลักเป็นพระพุทธรูปนะครับ แกะเอาหินในนี่เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าพุทธรูปยกมานะครับ เป็นหินแกะจากนี่เลยนะฮะเป็นก้อนใหญ่ๆนะฮะ ก้อนใหญ่ๆตรงนี้เลย แล้วก็เจาะ สังเกตตรงข้างหลังพระพุทธรูปนะครับ จะมีเว้าเข้าไปนะครับ เพราะว่า เกิดจากการ ขุดเจาะเข้าไปนะครับ แกะสลัก แกะสดๆในนี้เลยนะครับ ไม่ได้ยกมานะครับ จากพระพุทธรูปก็จะมีถ้ำเล็กถ้ำน้อยนะครับ ตรงนั้นก็จะมีปากถ้ำนะครับ มีปากถ้ำอีกนะครับ เดี๋ยวผมพาชมเรื่อยๆนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมา สูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็จะเจอพระพุทธรูปนะครับ ที่แกะสลักจากหินนะครับ อยู่หลายองค์นะครับ แกะจากหินเลยนะครับ หินก้อนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะด้านในยิ่งเยอะนะครับ ก็จะมีอยู่หลายองค์ครับ องค์ใหญ่ก็มีนะ3 6 7 8 9 ตรงนู้นเหมือนจะเป็นพญานาคนะ ตรงนั้นเดี๋ยวไปดูนะครับ รอยพระพุทธบาทนะครับ ก็จะมีคนโยนเหรียญใส่ตรงนั้นด้วย แต่ผมไม่รู้ว่าความหมายคืออะไรนะครับ รอยพระพุทธบาท หินก้อนใหญ่ก้อนนี้นะครับ จะถูกแกะสลักเป็นพระพุทธรูปนะครับ รอบด้านเลยนะฮะ รอบด้านก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนนี้เลยนะครับ แม้แต่เต่านะครับ เต่ายักษ์นี่ก็ถูกแกะสลักขึ้นเหมือนกันนะครับ ดูร่องรอยนะครับ เป็นอ่างนะครับ ในการขุดการแกะนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาในช่วงที่3นะครับ ความสูงช่วงที่3 <coughs> ผมก็มากราบพระนะครับ เมื่อกี้แล้วก็ถวายดอกไม้ไปนะครับ กับพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ เมื่อกราบพระเสร็จนะครับ เดินออกมานะครับ ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ สีขาวนะครับ ปางสมาธิแล้วก็มีปางนอนด้วยนะครับ แต่แดดมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้ดีหรือเปล่านะครับ ไม่ได้เอาร่มเอาอะไรมากางนะครับ ในการถ่ายนะฮะ ถ่ายพระเมื่อกี้เสร็จนะครับ ก็ มา ด้านขวาอีกหน่อยนะครับ ก็จะเป็น รูปปั้นสิงห์นะครับ ดูขลังนะครับ มีตะไคร่น้ำมีอะไรนะเขาเรียกอะไร <laughs> บ้านผมเรียกขี้เถ้านะครับ ก็จะเป็นลวดลายวิจิตรศิลป์นะครับ จากช่าง เป็นสิงห์นะครับ เดี๋ยวไปดูพระพุทธรูปดีกว่านะครับ มีพระพุทธรูปองค์น้อยใหญ่อยู่หลายรูปนะครับ ปางนาคปรก บรรยากาศสดๆเลยนะครับ สงบเสงี่ยมมีเสียงน้ำตกด้วยนะครับ ทางนู้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเรื่อยๆนะฮะ พาชมเรื่อยๆนะครับ พระพุทธรูปเยอะมากนะครับ ถ้าใคร ชอบในแนวเที่ยว วัดวาอารามนะครับ สบายใจร่มรื่น ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ไม่รู้คืออะไรนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้ความหมายนะครับ ก็ไม่มีใครพานำเที่ยวแล้วก็บรรยายนะครับ วัดนี้อยู่ในอำเภอ ของผมก็จริงนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งเคยขึ้นมาครั้งแรกนะครับ จะมีคนวางเงินเหรียญด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองทำมั่งดีกว่านะครับเผื่อจะดีกับชีวิตนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิษฐานซะก่อนแล้วค่อยใส่เหรียญลงไปนะครับ ที่ผมเดินเดินอยู่นี่ได้กลิ่นนะครับ ได้กลิ่นหอม เหมือนหอม กลิ่นธูปเทียนนะครับ น้ำอบน้ำหอมอะไรประมาณนั้นนะฮะ <coughs> หอมอบอวนเลยนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะมี ปาง เขาเรียกปางอะไร บางคนเรียกปางห้ามญาติ <laughs> น่าจะเป็นปาง เรียกง่ายๆปางยืนแล้วกันนะผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับ ก็เคยได้ยินหรือได้อ่านตามประวัตินะครับ แต่ว่าบางทีมันก็ลืมนะครับ จำได้ง่ายๆแต่ปางสมาธินะครับ ก็จะมีพญานาคนะครับ สีขาวแล้วก็สีทองนะครับ ไม่ใช่เดินวนมาที่เดิมนะครับ เห็นพระพุทธรูปอย่างนี้นะครับ ผมเดินไปหน้าเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เดินวนมาที่เดิมนะฮะ แต่ว่าพระพุทธรูปนี้เยอะมากนะครับ เป็นวัดที่พระพุทธรูปเยอะมากนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับ ใกล้ๆนะครับ มีเสียงน้ำ ก็จะมีที่พักเป็นช่วงๆนะครับ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ครับ ก็จะมีความร่มรื่นนะครับ มีที่พัก สำหรับนักท่องเที่ยวที่มานะครับ เดินมาเหนื่อยๆก็สามารถนั่งพักได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ จะมีอุโมงค์ทางเดินตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้ เป็นถ้ำ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ จะมืดมาก ในถ้ำก็มีพระพุทธรูปนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ มีพระพุทธรูปเยอะมากเลยนะครับวัดนี้ โอ้ยถ้ำจะพาไปไหนเนาะ ผมเริ่มได้ยินเสียงสวดนะครับ ดังมาจากจุดไหนก็ไม่รู้นะฮะ แม่ ความรู้สึกณตอนนี้นะครับ รู้สึก อิ่มบุญมากๆนะครับ เป็นถ้ำนะครับ เดินลัดเลาะเข้ามาเป็นอุโมงค์ถ้ำลัดเลาะเข้ามาแล้วก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปทั้งนั้นเลยนะครับ รู้สึกเย็นนะครับ ภายใต้อุโมงค์นี้รู้สึกเย็น รู้สึกสบายใจมาก ถ้าผมมาคนเดียวนี่ผมว่า น่านอนนะครับ เดี๋ยวผมจะไหว้พระองค์นี้สักหน่อยนะครับ
นอนเลยนะคะ
ครับ ครับผมไหว้พระนะครับ กราบพระเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะเดินออกนะครับ เดี๋ยวออกอุโมงค์ทางเดิมดีกว่านะครับ เดินลัดเลาะอุโมงค์ไป ได้ลอดอุโมงค์ทำให้ผมรู้สึกดี ผมก็ กลับมาทางเดิมดีกว่านะครับ ก็ น้ำตกที่เห็นก่อนที่ผมจะเข้ามานั้นนะครับ น้ำตกจำลอง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่เสียดายย้อนแสงไปหน่อยนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้เดินลงนะครับ เดินลงเขานะครับ ก็จะเป็นหญ้าเทียมนะครับ ไว้ให้คนเดินนะครับ แล้วก็จะมีพระพุทธรูป แกะสลัก ปางนอนองค์ใหญ่อยู่ อีกองค์หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ใหญ่มากนะครับ หันมาทางขวาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีพระพุทธรูป แกะสลักนะครับ ใหญ่ๆอีกหลายองค์นะครับ เป็นงานแกะสลักทั้งนั้นเลยนะครับ พอเดินขึ้นบนก็จะเป็นต้นไทรนะครับแล้วก็จะมีรากไทรลงมาแล้วก็จะเป็นอุโมงค์ทางเดินเข้าแบบนี้นะครับ ผมต้องเดินลอดเข้าไปนะครับ นะฮะ พระพุทธรูปที่เห็นอยู่เมื่อกี้นะครับผมก็ได้เดินขึ้นมานะครับลอดอุโมงค์เข้ามาแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อีก นะฮะ จะเป็นเหมือนอยู่ในถ้ำเลยนะฮะ อยู่ใต้หินนะครับหินพวกนี้ก็ เป็นงานแกะสลักทั้งหมดนะครับ
แม่จะถามให้
ด้านบนก็จะมีติดไฟติดอะไรนะครับ <coughs> กลางคืนนี้ผมว่าน่าจะสวยนะครับเปิดไฟแล้วก็เข้ามาในตอน กลางคืนนะฮะ
ไปแล้วนะ
ครับผมตอนนี้ผมก็เริ่มจะ เดินทางกลับแล้วนะครับผมก็เดินกลับลงมาได้ ครึ่งทางแล้วนะครับ น่าจะเหลืออีกสัก60หรือ70เมตรนี่ก็จะถึงทางลงนะครับ ก็ เป็นไงบ้างนะครับมา พามาดูชมวันนี้นะครับบรรยากาศวัดป่าแห่งนี้นะครับภูดานไหนะฮะ อำเภอกุชินารายณ์นะครับบ้านเกิดของผมเองนะครับ แต่ผมเพิ่งเคยมาครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ ก็รู้สึกสบายตาสบายใจนะครับที่ได้มา ผ่อนคลายนะครับพอดีมาส่งมีดในตัวอำเภอนั่นแหละนะครับแล้วก็ เลย <coughs> มาเที่ยวนะครับเลยมาเที่ยวมาถ่ายทำให้ชมนะครับเป็น แหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งนะครับถ้าใครมาอำเภอกุชินารายณ์ก็แวะมาเที่ยวหาได้นะครับ ที่อำเภอกุชินารายณ์นะครับแวะขึ้นมาเที่ยวชมได้นะครับ ภูดานไหนะครับวัดภูดานไหอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม